สวัสดีค่ะทุกคน อันนี้จะเป็นคลิปแรกนะคะ ก็จะมาเล่าประสบการณ์ขนหัวลุกนะคะ ประสบการณ์แบบเจอผีหรือว่าขนหัวลุกที่ไปเจอมาเนาะ วันนี้จะเล่าเรื่อง เอ่อ ขนหัวลุกตอนอยู่หอ หอพักนักศึกษาพยาบาลนะคะ ก็เราเนี่ยจบพยาบาลมาเนาะที่วิทยาลัยพยาบาลแห่งหนึ่งนะคะ ซึ่งตอนนั้นก็คือพักหอนะคะ เอ่อ ห้องที่เรานอนเนี่ยมันก็จะเป็นเมดสอง เป็นสองห้อง เขาจะเรียกว่าเมดแฝดเนาะ คืนแรกที่เราไปนอนเลยเนี่ยที่เราเจอนะคะทุกคน เรานอนอยู่ประมาณชั้นสี่เนาะ ชั้นสี่ ทีนี้คืนแรกที่เรานอนเลยเราก็ไม่รู้อะไรหรอก ก็นอนไปนอนไปเนาะ สักประมาณตีสองตีสามเนี่ย คือหัวเราจะอยู่ตรงขื่อห้องพอดี คือเขาก็นอนกันหมดแล้วอะทุกคน แต่ว่าคือเราน่ะ เราก็นั่งหลับนอนหลับตาเนาะ แต่ว่าใน ในห้วงความรู้สึกลึกๆของเราอย่างเงี้ย มันจะมีแบบว่าอยู่ๆก็ได้ยินเหมือนทุกคนเคยเห็นแบบลูกปิงปองมันกระทบฝาไหม จะเป็นเสียงป๊อก ป๊อก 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 อย่างเงี้ย อย่างนี้เลย แบบว่าได้ยินประมาณชั่วโมงหนึ่ง แล้วทีนี้เราก็ไม่กล้าลืมตาหรอก เราบอกเฮ้ย มันต้องใช่แน่ๆเลย มันต้องใช่ คือทุกคนนอนหลับกันหมดแล้ว ห้องเพื่อนน่ะมันมีสี่คน ห้องเรามีสี่คนเนาะ แล้วทีนี้ตอนเช้าเราก็ยังไม่เอะใจอะไรเนาะ ตื่นขึ้นมา ก็เลยถามเพื่อน เฮ้ย เมื่อคืน เอ่อ ห้องตรงข้ามน่ะ มีใครเคาะอะไรหรือเปล่า เนาะ แล้วก็ถาม ถามว่ามีใครเคาะอะไรหรือเปล่า เพื่อนก็บอกว่า บ้า แก อัน จะมีใครเคาะอะไรตอนตีสองตีสาม แล้วบอกว่า เฮ้ยแก คือฉันได้ยินว่ะ ฉันได้ยินน่ะว่า เออ มันมีคนเคาะตรงเนี้ย หลังจากนั้นเพื่อนคือแบบว่าตอนแรกทำท่าไม่กลัวเลยนะ พอได้ยินเท่านั้นแหละ มันบอก มันก็ไม่กล้านอน มันบอกมันไม่กล้านอนเลย มันก็บอก เฮ้ย เฮ้ย จริงหรือเปล่า เดี๋ยวคืนนี้มาดูกันอะไรอย่างเงี้ย เออ ก็มันก็ไม่ได้ขนหัวลุกมากหรอก แต่แบบยังไม่เห็นไง มันจะมีภาคต่อไปอีกเนาะ จะเล่าต่อ พอตกคืนวันนั้น ตกกลางคืนวันนั้น ก็เลยขอเปลี่ยนที่นอนกับเพื่อน ลองดูซิ เพราะว่าเราไม่นอน ไม่นอนกับขื่อเนี่ย มันจะเป็นยังไงเนาะ เพราะว่าเราก็เชื่อว่าเราจะมีเซนส์ส่วนหนึ่งแหละ ทีนี้นะพออีกคืนนึง เพื่อนมันก็เริ่มสังเกตกันละ ว่าเฮ้ยคืนนี้มันจะมีอะไรอยู่หรือเปล่าเพราะว่าตามแบบเขาเลื่องชื่อลือชากับ ที่หอเนี้ยเนาะมันก็แบบรุ่นพี่ก็เล่ามาเยอะอะ เราก็แบบยังไม่เคยเจอพอตกกลางคืนไปคืนนั้นก็คืนที่สองก็ไม่เจอนะทุกคน คืนที่สองไม่เจอไม่ไม่ไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยเพราะว่าเราเปลี่ยนที่นอนไง เสร็จแล้ว ตื่นเช้ามา สักประมาณตีห้าหกโมงนี่แหละเพื่อนฝั่งตรงข้ามเนาะตื่นมา มันมันจะมีขื่ออยู่ตรงกลางใช่ป่ะที่สามารถแบบข้ามไปมาได้เงี้ย จู่ๆมันก็กรี๊ดเลยกรี๊ดลั่นห้องเลยมันบอกว่า มันมองมาที่ห้องของเราอะเนาะ แล้วเห็นเพื่อนเพื่อนอีกคนนึงที่อ่านอนอยู่ประตูข้างหน้านอนอยู่ติดประตูข้างหน้าเนี่ยมันบอกว่าเห็นขาคนสี่ขา อยู่บนเตียงนั้น มันก็นับเนาะหนึ่งสองสามสี่สี่ขาหรือทั้งๆที่ห้องนั้นน่ะคือมีเพื่อนคนนั้นน่ะนอนอยู่ห้องนอนอยู่คนเดียว เออ นอนอยู่คนเดียวแล้วทีนี้ไอ้เพื่อนคนนั้นก็ตกใจว่าเฮ้ยขาใครอะไรอย่างเงี้ยเลยบอกเฮ้ยแกฉันนอนอยู่คนเดียว เอออยู่ๆไอ้นี่นับได้สี่ขาเนาะเราก็แบบ ตื่นน่ะ ตื่นเลยแบบว่า เฮ้ยอะไรอ่ะ คล้ายๆว่าไปนอนหอใหม่แล้วเจอรับน้องอ่ะทุกคน ทุกคนเคยแบบเป็นไหมแบบว่าไปเรียนไปเรียนต่างสถานที่อ่ะ เราก็แบบเป็นเด็กน้อยอ่ะสิบแปดสิบเก้าอะไรอย่างเงี้ย ไปเรียนแล้วก็ไปนอนอย่างเงี้ย แล้วมันต้องแบบ ไปเจอแบบนั้นน่ะ เออ มันก็ แบบกลัวน่ากลัวพอสมควรนะพอหลังจากนั้นเราก็เกาะกลุ่มกันไปเลย แล้วก็จะมี เดี๋ยวเดี๋ยวเรา part ต่อไปเราจะมาเล่าเรื่อง อาถรรพ์หนังสือ Anatomy อันนี้เจอกับตัวเลย เดี๋ยวคอยติดตามต่อต่อไปนะคะ อี พี หน้านะคะ อันนี้เราลง อี พี แรกก่อนในท่องช่อง YouTube นะคะ Jane Channel เนาะ แล้วก็เดี๋ยวลงใน TikTok ไว้ด้วยนะคะ